Double สิบ สร้างแลนด์มาร์คจาก World ครับ เลือกเมืองได้เลย ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค World ครับ ตาฉันแล้ว ห้า เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double แปด ตาฉันแล้ว เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์คครับ สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค World ครับ เย้ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ห้า หก ตาฉันแล้ว สี่ ยอด เจ็ด ตาฉันแล้ว Double สอง ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เลือกเมืองได้เลย ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค ยอด ห้า เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
เก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน
ห้า เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน เจ๋งอะ Double
สิบสอง
สิบเอ็ด
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วใกล้จะหมดแล้วนะ
สิบเอ็ด
สร้างแลนด์มาร์ค ยอด สาม ตาฉันแล้วตาแล้ว
เหลืออีกไม่กี่
ห้า ยอด แปด ตาฉันแล้ว ห้า Double แปด ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว สุดยอด สิบ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค World Cup สุดยอด เลือกเมืองได้เลย Double สอง สุดยอด Double สอง เสี่ยงดวง Double สิบสอง แปด เลือกเมืองได้เลย โหยเกือบชนะแล้วเชียวโหยเกือบชนะแล้วเชียว